สวัสดีค่ะ พบกับช่อง front Gay ray Channel วันนี้ฟอนก็จะมา unbox อีกแล้วนะคะ ก็พัสดุมาส่ง หน้าตู้ BLACKPINK เหมือนเดิมก็คือเป็นของ BLACKPINK ซึ่งอันนี้ที่ฟอนสั่งนะครับ เป็นเหมือนครบรอบ เจ็ด ปีของ BLACKPINK นะ ก็รอนานอยู่ เดี๋ยวไปดู จะเป็นแบบนี้เลย นี่ BLACKPINK เราดู นี่คืออะไรไม่รู้อ่ะ เนี่ย ให้ใส่รูปเหรอ แล้วก็มีอันนี้เป็นกริด ไม่อยากแกะเลยอ่ะ ทำไงดี คือไม่อยากแกะจริงๆ ทำไงอ่ะ ไม่อยากแกะแล้วจะแกะแบบ เอาไว้ในตู้แบบนี้สวยมาก เห็นไหม งั้นแกะนี่ เพราะว่าน่าจะดีสุดหรือแกะตูด แกะนี้แล้วกัน ไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่าเราสั่งมันนานมากแล้วอะ คิดดูดิ ตั้งแต่เดือนแปดอะ เก้าสิบ นี่เดือนสิบแล้วอะ คือของยังเพิ่งจะได้เลยโอเค มันยังสามารถกลับไปก่อน เก็บ ยังดีอยู่ ยังดีอยู่ ข้างในก็จะได้ เราดูแบบ paper coaster คืออะไร ไม่รู้ว่าว่าคืออะไร นี่ถ้าเป็นอะไร กระดาษจะเป็นกระดาษแข็งๆนะครับอันนี้ แล้วเขาก็จะบอกว่าเราจะได้ mini note อ๋อ นี่เป็น mini note เป็นสมุดโน้ตนะครับ ก็น่ารัก แล้วก็จะได้สติกเกอร์ นี่สติกเกอร์ก็จะเป็นนี่ เป็นแบบนี้นะครับ สติกเกอร์ แล้วเราก็จะได้เทปอะเนี่ย เป็นเหมือนเทปแบบลาย BLACKPINK อะนะ นี่ เป็นแบบนี้ และเราก็จะได้ อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์อีกอันเนี่ย อ๋อ อันนั้นเป็นเพชร เพชร topper แพด topper เนี่ย อันเนี้ย อันนี้คือเป็นแพด topper เพราะมันเป็นนูนๆ มันก็เป็นเหมือนสติกเกอร์แหละ แต่มันจะเป็นนูนๆใสๆ แต่นี่คือสติกเกอร์เลย แล้วเราก็จะได้พวงกุญแจหนึ่งอัน เหมือนเคยเห็นของ Treasure ด้วยนะ อันเนี้ย ก็จะมีของ Treasure เรามาลุ้นกันเถอะ ว่าจะได้ครบทั้งสี่คนไหม อันนี้เป็นพี่จีซูเลย เราเห็นแล้วเป็นพี่จีซู น่าจะได้การ์ดเซตแหละ ไม่น่าจะได้สุ่ม น่าจะได้ครบทุกคน จริงๆด้วย อันนี้เป็นจินนี่นะครับ อันนี้เป็นพี่จีซู อันนี้เป็นโรเซ่นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้องลิซ่า ทุกคนถือเลขเจ็ดหมดเลย โรเซ่ไม่ได้ถือ แค่นี้หมดแล้วทุกคน แค่นี้แหละ ฟอนได้มาราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทอ่ะ มีแค่นี้ ไม่มีอะไรอีกแล้ว โอเค อืม ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ฟอนด้วยนะคะ ไปแล้ว BLACKPINK